ทีมฟุตบอลชายทีมชาติจีน ซึ่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทย ทีมชาติเกาหลีใต้ และทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งมีรายงานข่าวว่าทีมชาติจีนจะเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนใหม่เป็นโยอาคิม เลิฟ โยอาคิม เลิฟเคยคุมทีมชาติเยอรมัน และพาทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2014 และยังเคยพาทีมคว้าอันดับ 3 ฟุตบอลโลกปี 2010 และรองแชมป์ยูโรปี 2008 อีกด้วย ส่วนผลงานของทีมชาติจีนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติจีนชนะ 1 แพ้ 1 ซึ่งนัดแรกทีมชาติจีนบุกมาเอาชนะทีมชาติไทยได้ 2 ประตูต่อ 1 ก่อนที่จะเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3 ประตูต่อ 0 นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สมาคมฟุตบอลจีน จึงอยากจะเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติจีน